ความยากอยู่ที่ผัดไทย
เขามีสมาธิ
โอเคหมดเวลา
เขาจะมีสมาธิ
เอาละเอ้ยเอาละเอ้ยอยากจะบอกว่า3คำสั้นๆแล้ว
เฮ้ย
เอาละ
อะไรวะ
เอาเลยเว้ยเอาละเว้ย
เจ๊ เจ๊
ผัดไทย
อย่าจินตนาการ
อย่าจินตนาการ
โอ๊ย
รูปนี้ครับโอเคเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วอย่างนั้นเอาละดีมากเร็วๆจะหมดเวลา โอ้ยเหมือน <laughs> ลืมอีกแล้วลืมอีกแล้วพอมาลืมไปครึ่ง
ลืมอีกแล้วเหรอเดี๋ยว
ลืมอีกแล้ว
ถามได้ไหมถามได้ไหม
ลืมอีกแล้ว
มีการลืมไปครึ่งหนึ่งได้ด้วยเหรอ
เอาแล้ว
ครับว่าได้แค่ครึ่งเดียวแล้วก็ที่เหลือลืม พงครับชีวิตต้องไหลลื่นเองอะไร
เอาแล้ว
ต้องใช้จินตนาการแล้ว
โอ้ย โอ
แต่วาดละเอี้ยดเกิน
ย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะผัดไทยหันไปว่าน้องแก้มวาดละเอียดเกินดูไปว่าเด็กเขาเด็กเขาวาดเก่งก็โอเคแล้ว
ใส่ไม่ทัน จ๊อบพี่ขอโทษ
อ้าว
ต้องขอโทษจ๊อบโทษหงนี่ ภาพนี้ครับ เร็วๆเวลาเดินแล้วเวลาเดินแล้วมีมาแค่นี้อ่ะมีมาแค่นี้เอาดีมาก โอเคหมดเวลา
โอเค
แม่ต้องขอบใจหงมาก แม่ โอเคโอเคละ
ต่อเติมเหรอ
โอเคละถ้ารูปผมไม่ต่อเติมก็ นะ อีปะไทยบ้าเหรอคุณเจแปนครับ
อีหงต่อเติม
ครับป๋า
หงได้ต่อเติมมาแล้ว
ครับ
ไปในทางที่เหมาะสม เอาดีๆ ภาพนี้
แต่ครับเนี่ย
แล้วครับแล้วครับแล้ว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 
ตัวอะไรวะ
ต่อ หมดเวลาพอ เจแปน สงสารเขาไหม
ผมจับจุดได้
คุณเจแปน
ผมจับจุดได้
นี่มันต้องอย่างนี้
คุณคลิกเลยใช่ไหม
มึงดูมึงดู
มันต้องจับจุดให้ได้อะ
โอ้ยผัดไทยถึงก็งงอุ้ยตายแล้วเธอกลับมาได้ยังไง
เฮ้ย
มันต้องจับจุดให้ได้อะ
บิวเท
คุณจับครับพร้อมบอกเริ่มเขาจะเริ่มจับเวลา
ครับผม ครับ
คุณทายถูกหยุดเวลา
ครับ
เดี๋ยวเอาช่วงเวลานั้นไปวัดแต่คนอื่นๆ
ครับ
ใครใช้เวลาน้อยสุดตาย
ครับ
ใครใช้เวลามากสุดตายโอเค
ตาย ครับ
เพราะฉะนั้นคุณบริหารเวลาดีพร้อม
เฮ้ย ครับ
เริ่ม เป็นไง เป็นไง
อันนี้ น่าจะได้
ใช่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 
อยู่ในแม่น้ำโขง
อ๋อฮะ
เป็น
ฮะ อะไรอะไร
มังกร
อะไร
มังกรไหม
มังกรไม่ใช่ทีบ้าไม่ใช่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 
มังกรไม่ใช่ มังกร จริงน่าจะอยู่บนกำแพงแล้ว
อ๋อ
น่าจะเป็นจิ้งจกจิ้งจกจิ้งจก
โอ้ จริงจงจงป้ามาไม่ใช่ตัวใหญ่กว่าเยอะตัวใหญ่กว่าเยอะจริงจริง
เหรอไม่ใช่แต่อันนี้มีหาง มีหาง
มี
มีหาง
ดิ
ปลา
ฮะ
ไหล
บ้า
ปลาไหล
ลงน้ำไม่ได้เลยลงน้ำไม่ได้เลย
ลงน้ำไม่ได้ด้วย น่าจะเป็นทางตระกูลนก
ฮะ
น่าจะเป็นตระกูลนก
มันก็มีปีกมีปีกนี่
มีปีกมีปีกนี่ไงปีกจินตนาการเป็นปีก
มีปีกมีปีกตลกติดเลยไม่มี
เฮ้ย ปีกใช่ไหม
ปีกเลี้ยงลูกด้วยนมด้วย
เลี้ยงลูกด้วยนม
โอ้จริงจริง
โลมา
ฮะ
โลมา
เลี้ยงลูกด้วยนมสี่ขามีสี่ขา
สี่ขาเป็นสัตว์สี่ขาแล้วมีไอ้ปีกด้วยวัว
สัตว์สี่ขาเยอะเลย ฮะ
วัว
ไม่มีเขาตัวนี้ไม่มีเขาไม่มีเขา
ไม่มีเขา ไม่มีเขาเป็นสัตว์สี่
มีเขาก็อันตรายเลย
มีเขาอันตรายเลยม้า
ใช่ใช่ใช่ ฮะ
ม้า
เกือบแล้วเกือบ
เกือบ
มา
ม้าลาย
ฮะ
ม้าลาย
ไม่มีลายไม่เคยเห็นมีลายไม่เคยมีลายไม่เคยมีลายเป็นสัตว์ที่อดทน
ม้าไม่มีลาย อดทน
กินหญ้ากินหญ้า
กินหญ้าไม่มีควายจามารี
กิน เอาไม่จามารีไม่ใช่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 
ไม่ใช่พวกนี้หมดมีเขาหมดพวกนี้มีเขาหมด ม้าไม่ใช่ม้าด้วย
มีพิเศษต้องอยู่ในที่นี้ต้องใช้เขาเลยต้องใช้เขาเลย
โอ้โหช้างช้าง
เร็ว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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเล็กกว่านั้นตัวเล็กกว่านั้น
ตัวเล็กกว่านั้นฮิปโป
โอ้ยบอกแล้วลงน้ำไม่ได้ไม่ลงน้ำไม่ลงน้ำไม่ลงน้ำ
ลงน้ำไม่ได้ด้วยลงน้ำไม่ได้ ไม่ลงน้ำ แพะแกะหมู
อ๋อเห็นพีระมิดเห็นพีระมิด
สฟิงค์
พ่อได้
ก็เห็นพีระมิด
เลี้ยงลูกได้นมไหม
พีระมิดกับสฟิงค์ มีนม
พ่อมึงสฟิงเลย
พีระมิดเหรอ
พีระมิดเห็นเข้าเห็นโอ้ถูกต้อง
โอ้
ไอ้แพน
อูดเหรอ
อูดวัดอูดเหมือน เป็นน้ำตาจะไหลอ่ะ
อย่างน้อยมันมีหลังอูฐไง
ผมอยากจะบอกว่า
เนินอูฐ
นอกนอก
หนอกไงหนอก
นอกนอกนอก
นี่
โอ้
คุณดูครับ อูฐภาพที่วาด อะไรนะ มาแค่นี้